สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับท่านผู้ชมครับในโลกใบนี้แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีผู้คนมากหลายนะครับมากมาย นั้นเมื่อมีผู้คนมากมายเนี่ย ผู้คนก็ต้องมีวิถีในเรื่องของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันการใช้สอยสิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับ ก็มลมลพิษหรือมลภาวะก็เกิดขึ้นครับไม่ว่าทางน้ำทางอากาศ ต่างๆแน่นอนนะครับว่าในเมื่อมลพิษของโลกเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้รับการบำบัดหรือว่าไม่ได้การฟื้นฟู ผลเสียก็จะส่งมากระทบไม่แม้กระทั่งโลกใบนี้แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในโลกใบนี้ด้วยนะครับ วันนี้ทางรายการก็จะสนทนาในประเด็นเรื่องขององค์การจัดการน้ำเสียเพื่อท้องถิ่นนะครับ แขกรับเชิญก็ได้แก่คุณชีระวงศ์บูรณะนะครับซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นผู้อำนวยการองค์การจัดการน้ำเสีย กระทรวงมหาดไทยนะครับสวัสดีครับคุณชีระครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พอพูดถึง องค์การจัดการน้ำเสียเนี่ยแล้วก็เรื่องของท้องถิ่นแน่นอนว่าเรื่อง ท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ย เมื่อมีการให้บริการประชาชนผลที่ตามมาคือ ของเสียที่ ออกมาเป็นน้ำ ถ้าไม่รับการบำบัดเนี่ยมีปัญหาแน่นอน โดยท้องถิ่นเองเนี่ยจะให้ท้องถิ่นเองเนี่ยไปดูแลการบำบัดความเชี่ยวชาญเฉพาะที่อาจจะไม่ได้ไม่ทราบว่านี่เป็นเหตุหรือเปล่าครับที่มาว่าจะต้องมีองค์การจัดการน้ำเสียมันมีภาพที่ไปที่มาอย่างไรครับ
ครับผม ครับ ก็องค์การเสียนี่ก็เพิ่งครบรอบ ยี่สิบหก ปีเมื่อ สิบห้า สิงหานะครับพี่
ครับ
ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จริงๆองค์การเสียก็โอนย้ายมา อ่า ครั้งที่สามแล้วนะฮะ
ครับ
คร่าวๆก็คือแต่ก่อนอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์นะฮะเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็อยู่กระทรวงทรัพยากร
ครับ
สิ่งแวดล้อม แล้วก็โอนย้ายมากระทรวงมหาดไทยเมื่อ อ่า ปลายปี หกหนึ่ง นะฮะเพื่อให้มาทำงานใกล้ชิดกับท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมครับ
ครับ ครับ ครับก็เรียกว่าพอมาอยู่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย มันช่วยทำให้การเชื่อมโยงระหว่างท้องถิ่นเนี่ยมันง่ายขึ้นหรือเปล่าหรือว่าภารกิจของขององค์การจัดการน้ำเสียเนี่ยบริการเฉพาะท้องถิ่นอย่างเดียวล้วนๆหรือเปล่าครับ
เอ่อ ของเราเนี่ยบริการตั้งแต่ทางภาครัฐด้วยกันเองนะฮะ อบต.
ครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
อ่า ภาคเอกชนนะฮะประชา
อ๋อภาคเอกชนด้วย
ฮะ สถาบันการศึกษาครบอะฮะ ครบ
อ๋อครับ
ครบหมดนะครับ
อ๋อครับโอ้อย่างนี้ถ้าถ้าครบหมดทุกอย่างตอนแรกเข้าใจว่าเฉพาะองค์องค์กรท้องถิ่นอย่างเดียวถ้าครบทุกอย่างเนี่ย
ครับผม
เอ่อ ภาระขององค์กรนี่ก็ภาระงานก็น่าจะเยอะนะ
ครับก็ท้องถิ่นตอนนี้มีถ้าแบ่งจริงๆก็ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งนะฮะ
<laughs> ครับครับ
เจ็ด เจ็ดแปดห้าศูนย์ แห่งทั่วประเทศ
ครับ
ก็เยอะนะฮะ
ครับ
ครับผม
ท้องท้องถิ่นเจ็ดพันเจ็ดพันกว่าแห่งแล้วการที่เข้าไปดูแลการบริหารจัดการเนี่ย กำลังคนขององค์กรเนี่ยไม่ทราบเพียงพอหรือเปล่าครับ
ก็เราได้รับการขยายอัตรากำลังอยู่ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะฮะ
ครับ
ก็ทั้งงบประมาณแล้วก็กำลังคน แต่ว่าถึงจะเป็น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งนะฮะ แต่เราถ้าแบ่งเป็นกลุ่มจริงๆนะฮะ
ครับ
ก็คือว่ากลุ่มที่มีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำหรือว่าน้ำเสียในพื้นที่จริงๆที่ส่งผลต่อแม่น้ำเนี่ย
ครับ อืมอืม
จริงๆมีแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า อบท.เองนะฮะ
อ๋อครับ
แต่อีก เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า แห่งเนี่ย อ่า อยู่ในเฝ้า เฝ้าระวัง ยังไม่มีผลกระทบมากครับผมครับ
ครับ ครับ พอพูดถึงท้องถิ่นอปทเนี่ยจริงๆแล้วทุกอปทเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีน้ำเสียแล้วจะต้องมีบำบัดไหมโดยโดยโดยหลักการ
ครับ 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 ก็คือ อ่า อปทเนี่ยตั้งแต่แรกนะฮะคือคือการบำบัดน้ำเสียจะมี
ครับ
จะมีคล้ายๆ จะมีต้นทางก็คือว่า อ่า สามารถดูแลรักษาโดยบ้านเรือนตามอาคารระบบน้ำเสียตามอาคารสามารถ
ครับ ครับครับ
บำบัดน้ำเสียได้
ครับ
อ่า อันเนี้ย ก็อาจจะต้องไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่ายังดูแลตามกฎหมายตามที่ว่าท้องถิ่น อ่า รณรงค์ให้ประชาชนทำนะฮะ
ครับ
แต่กรณีหนึ่งเนี่ยพื้นที่ที่จำเป็นต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย
อืม
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
อันเนี้ย อันเนี้ยคือเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่ง ซึ่งกำลัง อ่า มีอยู่ อ่า ห้าร้อยห้าสิบห้า อบทเนี่ยนะฮะแต่จริงๆเนี่ย
ครับ
อ่า ที่กำลังเร่งทำอยู่เนี่ยเฉพาะ อ่า พื้นที่ที่เสื่อมโทรมจากการวิเคราะห์
ครับ
อ่าตรวจคุณภาพน้ำของกรมควบคุมมลพิษนะฮะ
ครับ
ก็อย่างเจ้าพระยาท่าจีนนะฮะ ตอนล่างเนี่ย
อืมอืม
ก็ ครับผม
ผมฟังดูก็เหมือนกับว่าเอ่อ ไม่ได้ทุกท้องถิ่นที่จะเอ่อเอ่อมีปัญหาเรื่องของการบำบัด แสดงว่าท้องถิ่นไหนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่มีผู้คนไปใช้บริการเยอะโอกาสที่จะเกิดเรื่องของน้ำเสียแล้วก็ไม่มีกระบวนการบำบัดนี่ก็จะเป็นปัญหาอย่างมากใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ก็อย่าง อย่างยกตัวอย่างนะฮะ อย่าง อย่างเกาะพีพีเนี่ย
ครับ
ที่แต่ก่อนเราก็มีระบบน้ำเสียอยู่นานแล้วรับน้ำเสียได้ประมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ครับครับ
แต่วันหนึ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเนี่ยอย่างล้นหลามขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
น้ำเสียเกิดขึ้นประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ครับ
มันก็มีความจำเป็นต้องปรับปรุงระบบน้ำเสียเดิม เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเสียเนี่ยไหลลงทะเลลงหาดทราย
อืมอืม ครับ ครับ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ที่
ครับ
อ่า หมายถึงว่านักท่องเที่ยวมาน้ำเสียก็มาตามนะฮะก็ต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ครับ
ครับ ครับเอ่อเมื่อกี้ท่านผู้บริการพูดถึงเรื่องของเอ่อ กลุ่มที่ให้บริการมีทั้งเอ่อท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชน
ครับ
ในกรณีของภาคเอกชนเนี่ยเอ่อภาคเอกชนรู้จักองค์องค์การจัดการน้ำเสียไหมครับเราต้องทำการตลาดเหมือนกับเอ่อ บริษัทธุรกิจเอกชนหรือเปล่าที่จะให้เขารู้จักเรา
ครับเอ่อคงเอาโครงการที่ที่ที่ใกล้เคียงเอกชนก็คือว่าเร็วๆนี้ฮะเราได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู นะฮะบันทึกความร่วมมือกับบริษัท East Water นะฮะ
ครับ
บริษัท East Water นี่ก็คือบริษัทที่เอ่อ จัดหาน้ำดิบ
อืม ครับ
ให้โรงงานอุตสาหกรรม ในพื้นที่ อี อี ซี ภาคตะวันออก
อืมอืมอืมครับ
สามจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรี
ครับ
ระยอง
ครับ
นะฮะแต่มีบางช่วงเนี่ย คงได้ข่าว อี อี ซี นี่ขาดน้ำ
อืมอืมอืม
น้ำไม่พอในบางช่วงใช่ไหมฮะ
ครับ
ทางเราอ่ะกับทาง East Water ก็เลย มีความเห็นว่าน้ำเสียที่บำบัดแล้วด้วยคุณภาพที่เราปล่อยลงทะเลเนี่ยนะฮะ ถ้านำกลับมาปรับปรุงคุณภาพน้ำและสามารถส่งไปให้ โรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าทางผู้ที่ต้องการใช้น้ำเนี่ยในคุณภาพน้ำที่ต้องการได้ก็จะเป็นการช่วยให้แก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนคุณภาพน้ำได้ฮะอันนี้เป็นเราความร่วมมือเรากับเอกชนตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาร่วมกันนะฮะ
ครับ ครับ
ผมครับ
มาพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของไอ้ไอ้การบำบัดแล้วเพื่อให้ได้คุณภาพน้ำหมายความว่าคุณภาพถึงระดับที่นำมาดื่มได้หรือว่าอ่าเอามาใช้ใหม่
ครับ ตอนนี้ให้เฉพาะในการกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมก่อนฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดในถึงขั้นเอามาดื่มเนี่ยอาจจะต้องรอดูจังหวะนิดนึงนะฮะ
อืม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 
เพราะว่าอ่า อ่าในในความรู้สึกก็ยังอาจจะยังยังรับประทานและยัง
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่อะไรไม่ไม่เต็มใจทานนะฮะถ้าถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้ดีกว่าถ้าเลือกได้
ครับ ครับ ครับครับ ก็เท่ากับว่าแต่อย่างนั้นนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนี่ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องเข้าไปช่วยบริการด้วยไหมครับ
ใช่ครับก็สามารถทำได้ฮะโดยทางทางของเราก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำสำรองนะฮะ
ครับ
เป็นน้ำที่เป็นน้ำที่ปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
ครับ
แต่ว่าสามารถนำปรับปรุงได้ก็คือพูดง่ายๆว่า เมื่อขาดแคลนน้ำน้ำที่ผ่านการบำบัดจากน้ำเสียก็คือแหล่งน้ำทางเลือกหรือแหล่งน้ำสำรอง
ครับ อืม
นะครับ
ครับพอพูดเรื่องของ องค์กรท้องถิ่นการไอ้
ครับ
บำบัดน้ำเนี่ยท้องถิ่น อ่าพูดง่ายๆบางท้องถิ่นก็จะมีกำลังทรัพย์ของตัวเองมีพื้นที่ของตัวเองบางท้องถิ่นไม่มี
ครับ
ไม่ทราบว่าท้องถิ่นเนี่ยจะต้องเอ่อถ้ามีมีแผนที่ต้องบำบัดน้ำเสียเนี่ยเรื่องของงบประมาณหรือต่างๆเนี่ย ท้องถิ่นต้องดำเนินการเองหรือว่าทางองค์การจัดการน้ำเสียเนี่ย มีแนว การของงบประมาณให้มันมีรูปแบบในการดำเนินการยังไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อครับผมคือเริ่มแรกจาก แนวทางการบริหารจัดการน้ำเสียที่กระทรวงมหาดไทยให้ไว้นะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็คือว่า ข้อแรกท้องถิ่นที่ยังไม่มีระบบเสียเลย
ครับ
นะฮะแต่มี แนวคิดหรือมีแนวทางที่จะบริหารจัดการน้ำเสียหรือว่าป้องกันน้ำเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถหารือกับองค์การน้ำเสียได้นะฮะ
อืม อืม ๆ
อย่างที่สองท้องถิ่นที่มีระบบน้ำเสียแล้วนะฮะตั้งนานแล้วแต่ยังเกิดอยากจะปรับปรุงหรือว่าไม่พร้อมในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ทางติดต่อองค์การน้ำเสียได้
ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็เป็นสองกรณีก็คือว่าทั้งมีและไม่มีก็สามารถติดต่อให้องค์การเสียเข้าไปบริหารจัดการ
ครับ ครับ
ช่วยเหลือได้ครับ
ครับ ผมเห็นภาพประกอบอะ บาง บางที่เนี่ยเอ่อ
ครับ
คือใน ในรูปแบบเดิม ๆ จะเห็นว่าบ่อบำบัดน้ำเสียจะเป็นแบบบ่อเปิดใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นเห็นภาพที่ ที่ ที่ขององค์การจัดการน้ำเสียเนี่ยก็มีการ
ครับ
อ่า สร้างโมเดลพัฒนาว่าไม่จำเป็นต้องบ่อเปิด
ครับ
เราสามารถทำเป็นบ่อปิดแล้วบนผิวข้างบนเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ ตรงนี้มันเป็น
ครับ
เป็นโมเดลที่ว่าช่วยใน ในบางพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเรื่องของไอ้ ไอ้เชิงพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับก็คือแต่ก่อนนะฮะที่ดินเราอาจจะหาหาง่ายนะครับ
ครับ
ที่ดินอาจจะไม่ราคาไม่แพง
ครับ
นะฮะแต่ต่อเมื่อเมื่อสามสิบปีผ่านมานะฮะก็ที่ดินก็ราคาสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ๆ ๆ ครับ
แล้วก็จะไปสร้างขนาดใหญ่ก็ทำไม่ได้ประกอบกับว่าทัศนคติของคนโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะเห็นน้ำสีดำๆหรือกลิ่นเหม็นๆถูกไหมฮะ
ครับ
และอีกอันหนึ่งท้องถิ่นก็อยากจะพัฒนารูปแบบต่างๆในในเขตพื้นที่ตัวเองด้วยทั้งหมดนะฮะรวมกันทำให้เราต้องมีการพัฒนารูปแบบของระบบเสียใหม่นะฮะ
ครับ
ก็คือว่าท้องถิ่นที่ไม่ได้เตรียมท้องที่ดินไว้หรือว่ามีที่ดินนิดเดียวนะฮะเราก็ทำการสำรวจแล้วขอพื้นที่ใต้ดินนะฮะ
อืม
คือใต้ดินเนี่ยจะเป็นระบบเสีย
ครับ
ข้างบนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราหารือท้องถิ่นแล้วว่าเป็นในสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่ต้องการ
อืม
อย่างภาพที่ที่ที่เห็นมีอาจจะเป็นสนามฟุตบอล
ครับ
นะฮะสนามฟุตบอลหรือเป็นสวนสาธารณะหรือจะเป็นอะไรอื่นๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็จะเป็นการช่วยหลายๆด้านครับเรื่องนี้ครับ
ครับ ส สเกลของบำบัดน้ำเสียใหญ่สุดขนาดไหนที่ ที่กำลังขององค์การจัดการน้ำเสียเนี่ยจะเข้าไปบริหารจัดการช่วย ครับ
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นของของใหม่นะฮะของใหม่เนี่ยเราพยายามจะอย่างพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่ครึ่งไร่นะฮะ
ครับ ครับ
ครึ่งไร่เนี่ยเราสามารถ ก่อสร้างระบบเสียรองรับคนได้ประมาณ ห้าพัน คน
อืม ๆ
ก็ประมาณพันคิวต่อวันแต่จริงๆเนี่ยสามารถสร้างใหญ่ได้แต่เราก็จะดูว่าพื้นที่เขาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่
ครับ
นะที่ที่ให้ได้แล้วก็พื้นที่นี้จะจะจะสามารถรองรับน้ำเสียได้เท่าไหร่
ครับ
ระบบที่เราจะสร้างเข้าไปเนี่ยฮะเพราะมันมีเงื่อนไขว่าถ้าพื้นที่มันไม่เยอะเราสร้างได้เท่าไหร่ถึงจะรับได้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ในกรณีที่ว่า เอ่อ ทางองค์การจัดการน้ำเสียเนี่ย โอ้โห มีลูกค้าเยอะแยะท้องถิ่นเริ่มปริมาณอาจจะร้อยแล้วขึ้นเป็นพัน ไม่ทราบว่าหลังจากที่สร้างให้เสร็จเนี่ย
ครับ
เรื่องของการ Maintenance การดูแลรักษาเนี่ย ระดับความรู้หรือว่าสามารถให้คนท้องถิ่นเองเนี่ยเขาสามารถ maintenance หรือว่าดูแลเองได้ไหมครับ หรือว่าจะต้องยังใช้บริการขององค์การจัดการ
ครับ คือหลังจากเราเนี่ยฮะจะเป็นคนก่อสร้างให้นะฮะ
ครับ
ในเรื่องก่อสร้างเสร็จ
ครับ
ในเรื่องการบริหารจัดการเราก็ทำให้
ครับ
นะฮะท้องถิ่นเพียงแต่สมทบค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
นะฮะค่าใช้จ่ายให้ให้องค์การน้ำเสียในการบริหารจัดการตามที่ตกลงและสำรวจกันไว้ถ้าสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกันนะฮะ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
แต่ ถ้าเกิดมันมีเยอะๆขึ้นทำไง
อืม
เราองค์การน้ำเสียก็จะมีบุคลากรที่สำคัญเรามี ห้อง ศูนย์ติดตามนะฮะ
อ๋อ
รายงานสถานการณ์น้ำเสียประเทศไทย
เรียกว่าเป็น war room
ก็พูดง่ายเป็นวอลลุ่มฮะ เป็นวอลลุ่ม
war room หมายว่า war room ที่
อ่า
อ่า ที่ ที่เคยติดตั้งเป็นลูกค้าที่ติดตั้งแล้วก็จะ อ่า ลิงก์ข้อมูลมาที่ war room ทั้งหมด
ใช่ครับก็คืออ่าในเมื่อระบบเสียของเราทั้งระบบเก่าระบบใหม่เนี่ยจะมีข้อมูลสามารถอ่าบันทึกทางอ่าออนไลน์โทรศัพท์มือถือนะฮะหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าที่ห้องเนี่ยได้หมด
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ควบคุมด้วยระบบที่ทันสมัยนะฮะช่วยทำให้อ่าประหยัดพลังงานด้วยนะฮะบุคลากรความรวดเร็วต่างๆนะฮะตามที่เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะฮะเราก็สามารถนำมาใช้เพื่อ
ครับครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ลดต้นทุนหลายๆเรื่องครับผม
อืมๆ ปกติเนี่ย เอ่อ องค์กรหรือว่าบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมาย มีขององค์การจัดการน้ำเสียเนี่ย
ครับ
ไม่ทราบมีตัวชี้วัดว่าปีหนึ่งเนี่ย เอ่อ จะต้องเข้าไปจัดการได้ เอ่อ จำนวนกี่ที่กี่แห่งไหมครับ
เอ่อมันจะมีเอ่อคล้ายๆกับ เป็นค่าที่แบบว่าอย่างเราเดินระบบเนี่ยฮะระบบบำบัดน้ำเสียชนิดเนี้ย ค่าบำบัดน้ำเสียเนี่ยหรือว่าค่าบริหารจัดการเนี่ยจะต้องไม่เกินสองบาทต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
อ่าอย่างสมมติระบบเป็นบ่อนะฮะเป็นบ่อไม่มีอะไรเลยรุ่นเก่า
ครับครับ
ไม่เกินหนึ่งบาท
อืม
มีตัวชี้วัดอยู่นะฮะ
ครับ อืม
ถ้ามีเครื่องจักรขึ้นมาหน่อย
<coughs>
มีการอย่างที่เห็นนะฮะ
ครับ
อาจจะเป็น สองถึงสี่ บาท
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นระบบที่มีเครื่องจักรมากๆนะฮะ อาจจะเป็น หกถึงแปด บาท
ครับ
มันจะมีเกณฑ์ชี้วัดอยู่นะฮะแล้วก็มีคุณภาพด้วยคือคุณภาพน้ำเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยจะต้องผ่าน
ครับ อืม
คุณภาพน้ำ ทุกตัวชี้วัด
ครับ
นะฮะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัววัดคุณภาพด้วยครับปริมาณคุณภาพ
อืม ครับ พอพูดเรื่องของ เอ่อ ระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ย เอ่อ มันมีพัฒนาการ มันจะต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วย หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยทางองค์ องค์การจัดการน้ำเสียจะมีหน่วยงานที่ทำวิจัยหรือว่าพัฒนาโมเดลรูปแบบต่างๆ มัน มันมี มีบ้างไหมครับ
เอ่อเรามีความร่วมมือฮะเรามีความร่วมมือกับทางกรมควบคุมมลพิษ
ครับครับ
นะฮะ ในเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูล
อืม อืม อืม
เป็นแรกก็แลกเปลี่ยนข้อมูลในการ
ครับ
สำรวจคุณภาพน้ำ
ครับ
ความรู้ด้านวิชาการนะฮะกรมควบคุมมลพิษและเราก็มีความร่วมมือกับทาง
อืมอืม
มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะฮะ
ครับ ครับ
ที่มีการพัฒนาเรื่อง การประหยัดพลังงาน
อืม อืม
นะครับรวมทั้งการไฟฟ้า ภูมิภาคกับนครหลวง
ครับ
และการประปาภูมิภาคแล้วก็คือทั้งหมดเนี่ยฮะอยู่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็จะมีการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญกันนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดพลังงานหรือว่าจะเป็นเครื่องจักร
อืม ๆ
นะฮะ
ครับ
ที่ว่าใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีที่ว่ามีความเหมาะสม
ครับ อืม
ก็จะ นำมา
ครับ
ใช้ในการทำงานครับ
ครับ พอพูดถึงเรื่องของการบำบัดน้ำเสียแน่นอนว่า ประ ประชาชนก็มีมากขึ้น แล้วกระบวนการ อ่า บำบัดน้ำเสียก็ต้องมีภาระงานมากขึ้น งบประมาณมากขึ้นเนี่ย อนาคตในเมื่อองค์การจัดการน้ำเสียเนี่ยต้องใช้เงินปริมาณเยอะเหล่านี้ ทิศทางที่จะต้องเก็บในเรื่องของกับ อ่า ประชาชนทั้งหลายในเรื่องของการ ไอ้ ไอ้ทิ้งน้ำเนี่ยจะต้องมีค่าพวกนี้ อนาคตจะมีภาพพวกนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
เอ่อปัจจุบันนะฮะก็มีแนวทางในเรื่องการจัดเก็บค่า
ครับ
บริการน้ำเสียเนี่ยฮะหรือค่าธรรมเนียมการบำบัดน้ำเสียเนี่ยออกมาเอ่อโดยควบคุมกรมควบคุมมลพิษนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ได้ออกแนวทางมาแล้วว่าระบบน้ำเสียชนิดไหนควรจะจ่ายเงินเท่าไหร่
ๆอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่เอ่อ เราก็ทราบว่าเอ่อบางบางบางแห่งเนี่ยวิธีการจัดเก็บ อ่าน้ำเสีย
ครับ
อ่าหรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะฮะ
ครับ อืม
นะฮะบางที่ก็อาจจะเป็นการวางวางวางใบเสร็จเหมือนน้ำประปานะฮะ
ครับ
บางที่ก็อาจจะเป็นเงินสมทบแบบเหมาจ่ายเลย
อ๋อ ครับๆ
แล้วแต่สะดวกก็คือว่าอ่าถ้าอย่างองค์การเสียธรรมเนี่ยท้องถิ่นไหนที่ยังไม่พร้อมนะฮะ
ครับ
ในเรื่องการจัดเก็บแบบรายบ้านหรือว่าจะเป็นเรื่องการออกที่กำหยัดเนี่ย
อือ ๆ ๆ
อ่าเราสามารถให้ท้องถิ่นเนี่ยสมทบเป็นเหมาจ่ายต่อปีได้นะฮะ
อ๋อ ครับ ๆ
ครับผมก็เป็นการอ่าการจะการมีส่วนร่วมของประชาชนทางหนึ่งเหมือนกันครับครับผม
ครับ อย่างกรณีบางท้องถิ่นเนี่ยก็มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะเนี่ย โรงงานอุตสาหกรรมแน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องของน้ำเสียน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีแนวทางที่จะไอ้ ไอ้จัดเก็บเรื่องของ เอ่อ ภาระที่ต้องไปบำบัด หรือว่าเป็นเรื่องของท้องถิ่นที่จะต้องไป ไปเก็บค่าดูแลพวกนี้ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็น ของโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีมาตรฐานของอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะ
ครับ ๆ
ว่าจะต้องน้ำต้องได้คุณภาพก่อนที่ปล่อยออกจากโรงงานถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ในส่วน ของในแต่ละพื้นที่เนี่ยเมื่อน้ำออกมาจากที่ได้มาตรฐานจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะมีการฝากทิ้งน้ำก็คือมีการเชื่อมท่อ
อืม ๆ ๆ ครับ ๆ
ลงในท่อรวบรวมน้ำเสียของเมืองอีกทีหนึ่ง
อืม ๆ
นะฮะเพื่อนำไปบำบัดหรือนำไป ปล่อยในแหล่งน้ำที่มีความเหมาะสมก็คือเพื่ออาจจะมีค่าทิ้งน้ำนะฮะแต่น้ำได้มาตรฐานอยู่แล้วก็อาจจะมีการเอาน้ำเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์
ครับ ครับ
ฮะเมื่อออกนอกโรงงานอีกทีหนึ่งฮะ
ครับ
ครับผม
อย่างนั้นประเด็นอย่างนี้ก็หมายความว่าไอ้บำบัดน้ำเสียของไม่ว่าอบตหรือเทศบาลต่างๆ นั่นคือการไหลมาจากน้ำที่ประชาชนใช้แล้วก็มา มาสู่เรื่องของบ่อกลางของไอ้ท้องถิ่นที่ต้องบำบัด อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ก็คือถ้าท้องถ้าเกิดเอ่อมันจะมีตัวชี้วัดว่าถ้าแหล่งน้ำในพื้นที่นั้นๆเนี่ย
ครับ ครับ
ยังได้คุณภาพอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าก็แสดงว่าอาจจะยังไม่ต้องมีระบบเสียก็ได้
อืม
ใช้วิธีอื่นควบคู่เช่นการรณรงค์ประชาชนดูแลแหล่งน้ำเสียจากแหล่งกำเนิดบ้านเรือนอาคารสำนักงาน
ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคุณภาพดีก็อาจจะยังไม่ต้องมีระบบน้ำเสียถูกไหมฮะแหล่งน้ำยังใช้ได้อยู่แต่ถ้าเพื่ออนาคตเนี่ยมีการพยากรณ์หรือการคำนวณดูแล้วว่าประชากรหนาแน่นนะฮะแหล่งรองรับน้ำไม่สามารถที่จะบำบัดด้วยตัวเองได้หรือว่าความสกปรกมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีการวางแผนล่วงหน้าว่าจะต้องมีระบบน้ำเสียครับ
ครับ บทบาทของการจัดการน้ำเสียจะไปถึง เข้าไปถึงประชาชนด้วยไหมครับว่า เอ่อ ถ้าประชาชนในแต่บ้านมีระบบบำบัดของตัวเอง เอ่อ ขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยระบบบำบัดกลางเนี่ยก็จะ อ่า เบาภาระลงไป ตรงนี้เนี่ยมีแผนอนาคตที่จะเข้าไปให้ความรู้หรือไปส่งเสริมให้ประชาชนสามารถสร้างระบบบำบัดของตัวเองด้วยเปล่าครับ
ครับผมก็คืออ่ากลุ่มนี้คือกลุ่มเฝ้าระวังนะฮะ
เอาเฝ้าระวัง
ก็คือ กลุ่มอ่า เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า แห่งนะฮะของอบทเนี่ยกลุ่มเฝ้าระวังคือกลุ่มที่ประชาชนมีส่วนร่วมคือทางการเสียร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษแล้วก็ท้องถิ่นต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าอ่าให้ความรู้ประชาชนโดยการติดตั้งถังดักไขมันประกอบถังดักไขมันดูแลรักษาถังดักไขมันแล้วก็ถังบำบัดน้ำเสียที่บ้านนะฮะเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ว่าถ้าเราใช้น้ำอย่างประหยัดไม่ทิ้งอะไรลงไปในท่อหรือลงในลำคลองเนี่ยจะลดต้นทุนในการประหยัดพลังงานที่ระบบเสียที่ปลายทางนะฮะก็คือพูดว่าระบบเสียเนี่ยสร้างยังไงก็สู้คนทิ้งไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าต้นทางเบาปลายทางก็เบาด้วยนะฮะประหยัดพลังงานประหยัดเงินก่อสร้าง
อ๋อๆ ครับ
นะครับประชาชนถ้าช่วยกันสม่ำเสมอก็ระบบเสียก็จะทำงานน้อยลงนะครับ
อ๋อ ภาพที่เห็นนี่ก็เป็น เอ่อ เอ่อ เจ้าหน้าที่ของทางองค์การจัดการน้ำเสียไปให้ความรู้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็นการตรวจสอบแต่ถ้าเกิดภาพนี้ก็คือเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านนิพนธ์ บุญญมณี
ครับ
ท่านท่านไปดูถังดักไขมันฮะที่ติดตั้งโครงการต้นแบบที่คลองสำโรงจังหวัดสงขลา
อ๋อ ครับ ครับ
ท่านมีมีบ้านเรือนอยู่ติดริมน้ำใช่ไหมฮะ
อา ๆ ครับ
ก็ไปติดตั้งถังดักไขมันเพื่อลดความสกปรกส่วนหนึ่งก่อนปล่อยสู่คลองสำโรง
ครับ ครับ อืมๆครับ
ซึ่งเป็นคลองสำคัญของจังหวัดสงขลา
ครับ
ฮะครับผม
พอพูดถึงที่ผ่านมาองค์การจัดการน้ำเสียเนี่ยแน่นอนว่า อ่า ถ้าท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยเขาอยากจะไปเยี่ยมชมผลงานตรงนี้เนี่ยมีองค์การจัดการน้ำเสียสามารถที่จะให้ไปเยี่ยมชมตัวอย่างที่ เอ่อ เคยสร้างผลงานมาแล้วมีบ้างไหมครับ
ครับถ้าเริ่มจากภาคกลางนะฮะภาคกลางก็ไปที่นครปฐมเทศบาลเมืองสามพรานอย่างก็ได้
ครับ อ๋อครับ
นะฮะ ที่เห็นชัดก็คือเป็นสนามฟุตบอลนะฮะ
ครับ
เป็นสนามฟุตบอลให้เยาวชนได้เล่น
ครับ
สนามฟุตบอลอีกแห่งหนึ่งก็คืออยู่ที่เทศบาลเมืองแพรกษาสมุทรปราการ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับอันที่ที่เป็นสนามฟุตบอลอันนี้เป็นเป็นใหม่ล่าสุดนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นใหม่ล่าสุด
ครับ
อันนี้ครับอันนี้นี่พักก็ถ้าเกิดขยับออกไปแถวจังหวัดนนท์ก็อบตบางบัวทองนะฮะ
อืม อืม
ถ้าไปนครศรีธรรมราชก็พรหมโลกนะฮะ
มีครบทุกภาคยังครับ ภาคเหนือภาคอีสานมีไหมครับ
อ่าเกือบครบฮะเหลือเหลือเหลือภาคอีสานเนี่ยฮะภาคภาคอีสานก็กำลังจะประสานงานแล้วก็อ่าไปดำเนินการแต่ส่วนใหญ่ที่เริ่มจากเจ้าพระยาท่าจีนก่อนนะฮะ
ครับ
ใกล้ก่อนเพราะว่าเราต้องทำตัวอย่างให้ให้เห็นก่อนว่าทำแล้วเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่เห็นสีประชาชนใช้ประโยชน์ได้
ครับ ครับครับ
นะ พอเสร็จแล้วเนี่ย
อย่างภาค ครับ
จะเป็นตัวอย่าง
ครับ อย่างภาคอีสานบางที่อาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยว เช่น เอ่อ ที่ปากช่องอะไรเหล่านี้เนี่ย เอ่อ จำเป็นจะต้องมีพวกบำบัดน้ำเสียด้วยเปล่า
อ่าเรามีที่เทศบาลเมืองปากช่องเนี่ยเป็นระบบเดิมนะฮะที่ก่อสร้างไว้แล้วประมาณยี่สิบปี
ครับ ครับ
องค์การน้ำเสียและเทศบาลเมืองปากช่องเนี่ย
ครับ
ได้ช่วยกันร่วมกันบริหารจัดการนะฮะ
อ่า
เป็นระบบเดิมนะฮะที่มีพื้นที่ใหญ่ๆนะฮะพัฒนาให้สามารถนำน้ำมาใช้ประโยชน์หรือว่าพื้นที่เนี่ยสามารถใช้เป็นที่ออกกำลังกายแต่ที่สำคัญที่สุดคือเป็นแหล่งน้ำสำรองนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
คือระบบใหญ่เนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำสำรองที่ใช้ในการเกษตรได้
อืม อืมอืม
นะฮะอย่างอย่างอย่างเชียงใหม่นะเทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะก็ร่วมกับองค์การน้ำเสียเราร่วมกันบำบัดน้ำเสียเทศบาลของนครเชียงใหม่
ครับครับ
นะฮะ น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วเนี่ยใช้ประโยชน์ในเรื่องเกษตรกรรมได้
ครับ อืมอืม
เป็นแหล่งน้ำสำรองยามขาดแคลนนะฮะ
ครับ ครับ
ปริมาณน้ำเสีย ประมาณ สองถึงสาม หมื่นลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ครับ
สามารถช่วยเกษตรกรทำนาได้หลายสิบไร่
ก็ช่วยได้เยอะ
ช่วยเยอะคือถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเรามีน้ำให้
<chuckles> ครับ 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 ก็เรียกว่าบทบาท เสียดายเวลาหมดแล้ว จะฝากถึงท่านผู้ชมในเรื่องของบทบาทองค์การจัดการเสียสักครึ่งนาทีครับ
ครับ ครับก็ อยากจะขอฝากองค์การเสียให้กับทางพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า ถ้าเราร่วมมือกันในเรื่องการ จัดการน้ำเสียด้วยกันตั้งแต่ต้นทางนะฮะก็ดูแลถังดักไขมันหรือว่าไม่ทิ้งเศษอาหารลงไปในแม่น้ำลำคลองผมเชื่อว่าประเทศไทยก็จะมีคลองสวยๆน้ำใสๆอย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันนะครับประเทศไทยก็จะมีน้ำใสอยู่ใกล้บ้านครับผมครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชีระผู้อำนวยการองค์การจัดการน้ำเสียที่มาให้สาระให้ความรู้กับประชาชน
ครับ
ขอขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น โซดาลีโอ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย